ดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่น มีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณณัชระวรดานฤทธิ์นะคะ หรือว่าคุณนัท
ค่ะ ค่ะ
อายุ 24 ปีนะคะ ปัญหาวุ้นตาเสื่อม อายุยังน้อยอยู่เลย มีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะจากอาการมันบ่งชี้
อาการบ่งชี้อ่ะ
ค่ะค่ะก็คือ
ค่ะ เล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือตอนเนี้ยเริ่มทำงานมาได้2ปี
ค่ะ
คือช่วงปีแรกเนี่ยเราก็คือเหมือนเราทำงานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะ8ชั่วโมงทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมโอทีที่ต้องทำทุกวัน
<chuckles>
แล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาปีกว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าตาเรามันพร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
อืม ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าสายตาสั้นก็ไปตัดแว่น
อืม
พอไปตัดแว่น ก็เหมือนเราก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ
ก็คือจ้องจอคอมพิวเตอร์
จ้องใช
วันห่นึ่งกี่ชั่วโมงอะคะที่จ้อง
โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณ10 ถึง 12ชั่วโมง
10 ถึง 12 ชั่วโมง
ใช่
โดยที่ไม่พักสายตาบ้างเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าต้องทำงานตลอด
โห ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งกลับบ้านไปก็หลับตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่า พอทำตาปลือๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดำขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณ2มิลแรกๆก็คือตาพร่าแล้วหลังๆก็คือมีจุดเพิ่มขึ้นมาเราก็เริ่มตกใจอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
มันเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุ24
ม ใช่
ใช่เราก็เออมันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมคะตอนนั้น
ตอนแรกก็กังวลค่ะแต่ก็เออเดี๋ยวมันก็คงหายไป
อืม แต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทำงาน 12 ชั่วโมงเหมือนเดิม
ก็ เหมือนเดิม ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วตามมันก็เริ่มกระตุก
อืม
อืมแล้วก็รู้สึกมันเริ่มมีปัญหาการใช้ชีวิตแล้วมันสร้างความรำคาญ
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่หายไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็แบบวัยรุ่นก็เลยอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเราควรทำยังไงเขาก็บอกว่าเออตาอาจจะแห้งให้แบบหยอดน้ำตาเทียม
ก็ยัง อ่า ค่ะ เราได้หยอดไหมคะตอนนั้น
หยอดค่ะตอนนั้นก็หยอด
ดีขึ้นไหม
ก็ต้องหยอดทุก2 ชั่วโมงอ่ะ
โห
ใช่ก็รู้สึกตามันแห้งพอแห้งก็หยอดแห้งก็หยอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะจนได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้ก็เลยเออลองดู
อืม
ถ้าไม่ work จะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออ24
24ยังมีเวลาหาหมออยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> ก็เลยลองงานวิจัยแอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ใช่ <laughs> ก็เลย ลองดู ค่ะ ก็คือพอลองทาน3วันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใส
ค่ะ อืม
จากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวมัว
อืม
ก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสง
ค่ะ อืม
ก็เป็นจุดโปร่งแสง
อืม อืม
อืมพอทานมาเรื่อยๆก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนครบเดือน
1เดือนนะคะค่ะ
ใช่ก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทานให้มันเป็นกิจวัตรไป
ค่ะ
ค่ะก็ จะรู้สึกได้ว่า จุดอะมันถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นแหละ
อืม
คือมันโปร่งแสงไปเลยแล้วก็ มองไม่เห็นใช
ไม่รู้สึกรำคาญ่และไม่สร้างความรำคาญแล้ว
ตากระตุกก็หายไป
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพชีวิตเรียกว่า
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7% เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า แอปโกเอเซนนะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ 300 ml นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50% ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่มแอปโกไอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ